ข้อที่ 5 ของนโยบายพรรคเศรษฐกิจ ซึ่งเรามี 4 ข้อแล้วคือ 1. การสร้างรถไฟความเร็วสูง 2. การทำโอเชียนลิงก์หรือทางเชื่อมมหาสมุทรอินเดียกับแปซิฟิก 3. การแก้กฎหมายนะครับที่จะคนที่ทำผิดการโทษคอร์รัปชันฉ้อราษฎร์บังหลวงหรือข้าราชการที่ผิดมาตรา 157 ประหารชีวิตทั้งผู้ให้ผู้รับ และโทษประหารโทษจำนะไม่มีการลดโทษ ข้อที่ 4 คือปรับปรุงขบวนการยุติธรรม ตั้งแต่ต้นน้ำคือตำรวจปลายน้ำคือกรมราชทัณฑ์นะครับ แล้วผมเคยบอกไว้ว่าก่อนเลือกตั้งนะให้ประชาชนตัดสินใจง่ายขึ้น ผมมีนโยบายข้อที่ 5 นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าอาจจะมีความเหมือนในเรื่องคำพูด แต่การปฏิบัติแตกต่างชัดเจนนะครับ ก็คือพรรคเศรษฐกิจถ้าได้เป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลเป็นผู้นำรัฐบาล ผมจะลดค่าไฟฟ้านะครับให้กับประชาชนทั้งประเทศนะครับ จากเดิมตอนนี้ยูนิตละ3บาท94 สตางค์นะครับพรรคเศรษฐกิจจะดำเนินการลดค่าไฟเนี่ยเหลือ2บาท80 สตางค์คือลดลงมา1บาท4 สตางค์ถามว่าทำยังไงนะครับ คือ1เนี่ยปตท.เนี่ยการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยเนี่ยรัฐบาลเนี่ยถือหุ้นใหญ่ คือตัวรัฐบาลเองอ่ะโดยกระทรวงการคลังถือหุ้น 51% กองทุนวายุภักษ์ถืออีก 9% รวมหมด 60% เพราะฉะนั้นเมื่อรัฐบาลถือหุ้นใหญ่เนี่ยนะครับรัฐบาลก็มีสิทธิ์ที่จะมีนโยบายให้กับปตท.นะครับที่ผ่านมาปตท.เนี่ยบริหารเนี่ยโดยคำนึงถึงกำไรสูงสุดขององค์กร แต่ถ้าพรรคเศรษฐกิจเข้าไปเป็นรัฐบาลและจะได้เป็นผู้นำการจัดตั้งรัฐบาล ผมจะให้นโยบายกับปตท.ว่าจะต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นหลัก โดยปตท.จะต้องปรับราคาก๊าซอุตสาหกรรมในธุรกิจปิโตรเคมีให้เป็นไปตามจริง โดยที่จะไม่นำราคาก๊าซในภาคอุตสาหกรรมปิโตรเคมีมาถัวเฉลี่ยกับราคาก๊าซในการผลิตกระแสไฟฟ้าของภาคครัวเรือนครับ 2. ผมในฐานะถ้าผมได้เป็นผู้นำรัฐบาล ผมจะควบรวมกิจการ การไฟฟ้าฝ่ายผลิต การไฟฟ้าภูมิภาค การไฟฟ้านครหลวงเข้าด้วยกันนะครับ การบัตรทั้ง 3 ข้อนี้จะทำให้เราเนี่ยสามารถลดค่าไฟได้ยูนิตละ1บาท14 สตางค์จาก3บาท94 สตางค์เหลือ2บาท80 สตางค์ซึ่งถ้าพรรคเศรษฐกิจได้เป็นรัฐบาลผมจะดำเนินการทันที